โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับลิเวอร์พูล31 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 3-2 นะครับในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ก็เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดมา 2-0 ครับอาร์เนอร์ชล็อตยังหมดสิทธิ์ใช้งานอลิซงเบเกอร์ คอนเนอร์แบรดลีย์ซีมีการ์ดแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่านะครับดังนั้นคือวันนี้ประตูยังเป็นเคเลเฮอร์แบ็คขวาก็จะเป็นเทรนต์ลงแทนพอดีนะครับเพราะว่าได้พักมาในเกมยุโรปทางซ้ายเป็นดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์ต้องเช็คโกนาเต้แต่น่าจะเล่นได้คู่กับฟานไดนะครับตรงกลางกาเวนแบกแม็กอลิสเตอร์ทีนี้อีกหนึ่งตำแหน่งไม่โซบอสไลก็เคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกก็นำโดยโมซาลาหลุยดิอาสกองหน้าดาวินนูนเยสเหมือนเดิมนะครับในขณะที่แมนซิตี้ 23 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์มาเละ 0-4 นะครับกลางสัปดาห์ในแชมเปี้ยนลีกนำ 3-0 ก็ไม่ชนะนะครับเสมอเฟยนอร์ดมา 3-3 ครับเป๊ปกวาร์ดิโอลายังหมดสิทธิ์งานรูเบนดิอาสโรดี้แล้วก็มาติโอโควาชิตนะครับตัวหลักๆก็เอดาซอนครับเป็นประตูแบ็คขวาน่าจะกลับมาเป็นคายวอลเกอร์นะครับทางซ้ายกวาดิโอนคู่เซนเตอร์ก็จำเป็นต้องใช้อาคารยีกับอาเก้ไปก่อนนะครับตรงกลางก็กุนโดฮันมาเตอุสนูเนสแบร์นาโดซินวาครับแนวรุกฟิลโฟเดนซาวินโยเออร์ลิงฮาลันนะครับจริงๆก็ยิง 2 ลูกในเกมเฟนูแต่ทีมไม่ชนะนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเสมอกัน 1-1 ทางเย้าและเยือนก่อนเกมแม่เขามองลิเวอร์พูลเป็นต่อเล็กน้อยเลยครับลิเวอร์พูลของเนสล็อตนี่หลังจากแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ15 นัดถัดมาชนะ 14 เสมอ 1 นะครับฟอร์มสุดยอดจริงๆครับในขณะที่แมนซิตี้เหลือเชื่อนะครับพวกเขาไม่ชนะใครมา 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการครับก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มา 5 เกมติดด้วยนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ของซิตี้ครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกมนี้ซิตี้แพ้จะโดนลิเวอร์พูลทิ้งห่างถึง 11 แต้มมันจะลำบากในการไล่จริงๆนะครับดังนั้นเกมแบบนี้เนี่ยแม่พี่เจตมองว่าจะเป็นเกมที่เดือดจริงๆลิเวอร์พูลเองก็ไม่อยากแพ้คาแอนฟิลด์นะครับเพราะถ้าแพ้ก็จะลดช่องว่างลดมาเหลือ 5 ดังนั้นเกมแบบนี้อาจจะแม่ค่อนข้างหนืดๆครับมีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจแมนซิตี้นะครับมีโอกาสจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย